จริงๆแล้วยังมีผู้คนจำนวนมากมายนะคะ ที่ต้องผ่าตัดเพียงแค่คำว่าต้อกระจกเพียงแค่เรื่องเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ จอยดีคอนแทคค่ะ วันนี้นะคะสี่อันดับต้นๆที่มีผลต่อการมองไม่เห็นนะคะ อย่างที่กล่าวไปคือในส่วนของตาต้อแล้วก็โรคของจอประสาทตาเสื่อมค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ทุกคนก็รู้กันดีนะคะว่าเรื่องที่จอยกล่าวไปในส่วนของตาต้อแล้วก็จอประสาทตาเสื่อมมีความสำคัญมากๆ แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็คงยังคงปล่อยให้เกิดการผ่าตัดเกิดขึ้นค่ะ และแน่นอนนะคะด้วยยุคปัจจุบันนี้นะคะ คนเราอายุมากยิ่งอายุยืนขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นอวัยวะต่างๆก็เสื่อมมาก จริงๆมันก็เสื่อมตามวัยค่ะ แต่ว่าด้วยอายุของการใช้งานของคนเรา แล้วบวกกับได้รับผลกระทบจากการที่ใช้โซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากโทรศัพท์มือถือแสงจากหน้าคอมนะคะ หรือพูดง่ายๆคือแสงสีฟ้าค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็มีผลต่อการมองเอ่อมีผลต่อตาต้อแล้วก็จอประสาทตาของเราเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะสี่อันดับที่ทำให้เรามีการมองไม่เห็นนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ ในส่วนของต้อลมนะคะ ต้อลมจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นในส่วนของต้อตาต้อที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแค่แสบคันตาเคืองตานะคะ แล้วก็น้ำตาไหล ต้องบอกแบบนี้ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เกิดการติดเชื้อก็มีผลต่อการมองไม่เห็นเช่นเดียวกัน และแน่นอนค่ะ เมื่อเกิดต้อลมแล้วนะคะ การปล่อยทิ้งไว้เป็นนานๆ ก็อาจจะพัฒนาไปเป็นต้อเนื้อได้ค่ะ และเมื่อเป็นต้อเนื้อนะคะ สังเกตอาการง่ายๆค่ะ ก็จะมีเนื้อนูนๆออกมาจากหัวตานะคะ และปล่อยทิ้งไว้นานเนิ่นนานไปเรื่อยๆค่ะ เนื้อตรงนั้นก็ค่อยๆลามเข้าหัวตาดำนะคะ และแน่นอนค่ะ เราก็จะเสียสูญเสียการมองเห็นไปในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การรักษาที่ที่ทุกคนทราบกันดีก็คือการลอกของต้อเนื้อนั้นออกไปนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ลอกไปแล้วนะคะ ทุกท่านสังเกตได้เลยจากคนที่เป็นนะคะ เนื้อตรงนั้นก็จะค่อยๆลามออกมาอีก สักพักหนึ่งเนื้อตรงนั้นก็จะลามออกมาอีกค่ะ ส่วนต้อต่อไปนะคะ ต้องบอกว่าเป็นต้อไม่สามารถสังเกตเห็นอาการได้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีสามารถสังเกตอาการได้เช่นเช่นต้อเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับอาการต้อกระจกนะคะ ก็ เวลาเรามองภาพนะคะ ก็จะมองเป็นแฉกๆค่ะ แล้วก็เวลาเจอแสงแดดจ้านะคะ ตาก็จะมัวนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ก็มีผลให้กับการมองไม่เห็นด้วยค่ะ และอีกต้อหนึ่งนะคะ ที่พบเห็นกันคือในส่วนของต้อหินนะคะ ต้อหินเกิดจากความดันในลูกตาสูงขึ้นค่ะนะคะ เกิดเราจะมีลักษณะอาการปวดตานะคะ แล้วก็ลักษณะจะมีอาการปวดเบ้าตาค่ะ เนื่องจากว่ามีความดันในลูกตาสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อแรงดันลูกตาสูงขึ้นนะคะ เกิดการกดทับเส้นประสาทค่ะ ทำให้เส้นประสาทตรงนั้นเกิดการสูญเสียการส่งผลให้ลานสายตาเราแคบลงและมองไม่เห็นในที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับอาการสีตาต้อนะคะ ที่จอยได้กล่าวไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยทิ้งไว้เนิ่นนานนะคะ เพราะ ส่งผลให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นได้ค่ะ หลายท่านถามว่าแล้วทำอย่างไรล่ะคะที่จะฟื้นฟูได้เร็วยิ่งขึ้นก็ง่ายๆค่ะ รีบฟื้นฟูตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อาการต่างๆก็จะสามารถช่วยได้ค่ะ